นิยายเสียงเรื่อง นางบำเรอจอมโจรชีคตอนที่สิบห้า เอาเพชรมาขอโทษ เรฮานเปิดประตูที่ซ่อนอยู่ด้านหลังชั้นวางหนังสือในห้องทำงาน ห้องนี้เป็นห้องลับที่เขาใช้เก็บของสำคัญ รวมถึงเครื่องประดับ เพชรนิลจินดาที่เป็นของเก่าแก่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ภายในตู้กระจกที่ฝังไว้ในผนัง มองเห็นเครื่องประดับหลายสิบชุด ถูกวางเป็นคอลเลกชัน ทุกชุดมีมูลค่ามากมาย อย่างที่ใครรู้เป็นต้องทำตาโตเท่าไข่ห่าน ชายหนุ่มเลือกเครื่องเพชรชุดเล็ก ไม่ใช่เพราะไม่อยากให้ชุดใหญ่ แต่เพราะชุดนี้มีการดีไซน์งดงามน่ารัก เหมาะกับสาวๆ ที่สำคัญมีจี้เพชรสีชมพู ล้อมรอบด้วยเพชรเม็ดเล็กๆสีขาว ใครก็ตามที่เคยเห็นเพชรชุดนี้มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครได้ไปครองคงเป็นคนที่มีวาสนาสูง ชายหนุ่มหยิบชุดเครื่องเพชรชุดนั้นออกมา เขาเดินมายังอีกตู้ มองมันด้วยสายตาคมวาว ก่อนจะเหลือบเลยไปยังตู้ที่บรรจุดาบและกริชทุกอย่างเป็นของสะสมของเรฮาและเลยาตที่บ้านอิสตันบูล ก็คืออุปกรณ์ที่พวกเขาเก็บไว้มากมาย ทั้งฝึกและใช้จริงมาหลายครั้ง เมื่อเห็นเครื่องประดับเก็บไว้ในห้องเดียวกับอุปกรณ์ป้องกันตัว เลฮานก็สะท้อนใจสงสัยว่าสักวันเขาจะต้องแยกมันออกจากกัน เพราะความสวยงามคงไม่คู่ควรกับมัจจุราช รอให้เขามีคนที่คิดอยากจะยกให้เสียก่อนเถอะ วันนั้นเครื่องเพชรจะถูกแยกจากมัจจุราชโดยสิ้นเชิง กล่องกำมะหยี่ลักษณะแบนถูกถือออกมาจากห้องลับ ไม่มีใครรู้ว่ามีห้องลับนี้ นอกจากเขาและซาบิน เลฮาน ลูกกำลังจะไปวังสีชมพูใช่ไหม เพียงแค่ก้าวออกมาพ้นประตูห้องทำงาน เรฮานก็พบกับชิคาฮาริมา ร่างบอบบางย่างกายเข้ามาด้วยรอยยิ้ม ขอรับท่านแม่ มีอะไรกับลูกหรือเปล่าขอรับ แม่แค่เห็นเจ้าเดินยิ้มออกมาจากห้องทำงาน ก็เลยเดาว่าเจ้ากำลังจะไปไหน ท่านแม่ รู้ใจข้ามากที่สุด ตั้งแต่โยดากลับไป แม่ยังไม่ได้คุยกับเจ้าเลย ถ้าวันนี้เจ้าไม่รีบร้อน อยู่คุยกับแม่หน่อยได้ไหม เรฮานทำหน้าเมื่อย เรื่องที่มารดาอยากพูดกับเขา คงหนีไม่พ้นเรื่องโยดา ถ้าเป็นเรื่องโยดา น้องเป็นยังไงบ้าง ถูกใจลูกบ้างหรือเปล่า ชายหนุ่มถอนใจโดนดักทางแบบนี้จะให้เขาตอบความจริงหรือโกหกกัน เอาไว้ข้ากลับจากวังสีชมพูก่อนได้ไหมขอรับ แล้วข้าจะตอบคำถามของท่าน เขาต่อรอง ชิคาฮาริมาเพิ่งจะสังเกตเห็นกล่องกำมะหยี่ในมือของบุตรชาย นางย่นหัวคิ้ว ทำหน้าสงสัยและคนไม่พอใจ พอจะเดาออกว่าเรฮานนำกล่องใบนั้นไปทำอะไร เจ้าจะเอาเครื่องเพชรไปให้นางในฮาเร็มคนนั้นหรือ เออ ขอรับท่านแม่ เรฮาน นี่เจ้า ชอบพอนางในฮาเร็มคนใหม่ จนถึงขนาดมอบเครื่องเพชรให้เลยหรือ แม่ไม่เคยเห็นเจ้าทำแบบนี้กับใครเลยนี่นา ท่าทางนางจะถูกใจเจ้ามากสินะ ข้าทำนางขวัญเสีย ก็เลยอยากจะปลอบขวัญนางสักหน่อย ฮึม การได้อยู่ในวังสีชมพูสบายๆ จะมีอะไรต้องขวัญเสียกันอีก เจ้าหลงนางขนาดนี้ แสดงว่า นางต้องใช้มารยาหลอกล่อเจ้าแน่ๆ ท่านแม่ ไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด ข้ารังแกนาง ทำให้นางต้องเจ็บปวด ข้าควรต้องขอโทษนาง เหมือนที่ท่านแม่เคยสอน ว่าข้าเป็นลูกผู้ชาย จะต้องไม่รังแกเพศที่อ่อนแอกว่า เรฮาน เอาคำสอนของแม่มาแอบอ้าง เขารู้ดีว่าแม่ของเขาไม่เคยคิดยกย่องนางในฮาเร็ม ไม่เคยคิดให้นางในฮาเร็มคนใดเป็นแม่ของหลาน ดังนั้นเวลาที่เขาเข้าไปที่วังสีชมพู นางฮาเร็มคนที่ได้รับใช้จะถูกสั่งให้กินยาคุมกำเนิด หลังจากที่เขาออกไปจากวังสีชมพู เหตุผลก็คือไม่อยากเห็นเด็กที่เกิดมาจากความใคร่วิ่งเล่นขวักไขว่ เหมือนที่บรรพบุรุษเคยทำ ตอนเด็กๆก็น่ารักน่าเอ็นดู แต่พอโตขึ้นมาเมื่อไหร่ รู้ว่าตนเป็นลูกของชีคก็เกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น นำมาซึ่งความสูญเสียตามลำดับ ชีคาฮาริมาหวังจะเห็นลูกชายเจริญรอยตามรอยเท้าของพ่อ ที่มีลูกเกิดจากเมียที่ถูกต้อง อย่างลูกชายฝาแฝดของตน แม่ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าถึงยังไง แม่ก็ไม่คิดจะยกย่องนางฮาเร็มเป็นสะใภ้ นางเป็นได้แค่คนมอบความสุขให้ลูกเท่านั้น ท่านแม่ เรื่องนี้ข้าเลือกเองจะดีกว่า ไม่ว่านางจะเป็นใครมาจากไหน ขอแค่นางเป็นคนที่ดี และเป็นคนที่ข้ารักก็พอ ส่วนเรื่องที่ท่านแม่กลัว ว่าข้าจะมีลูกยั้วเยี้ย และเกิดปัญหาภายหลัง ข้าขอบอกเอาไว้เลยว่าสิ่งที่ท่านพ่อเพียรทำมาเป็นตัวอย่างที่ดี ที่ข้าควรจะจดจำแล้วนำมาใช้ ข้าจะประพฤติตัวเหมือนท่านพ่อแน่นอน ร่างสูงขยับไปโอบกอดร่างบอบบาง ท่านแม่จงดีใจเถอะขอรับ ข้าจะไม่ทำให้ผู้หญิงซึ่งเป็นเพศเดียวกับท่านแม่ต้องเจ็บช้ำระกำใจคนที่ข้ารักจะเป็นหนึ่งเดียวในใจข้าเป็นแม่ที่ดีของลูกๆซึ่งข้าเชื่อมั่นว่าข้าดูคนไม่ผิด ขอให้ท่านเคารพการตัดสินใจของข้าด้วยเถิดชีคาฮาริมาทอดถอนหายใจนางไม่เคยบังคับลูกชายคนนี้ได้เลยแต่คราวนี้นางคงทำไม่ได้อีกเช่นเคยแต่ความหวังของนางยังไม่หมด ยังไงซะแม่ก็ขอให้เจ้าพิจารณาโยดาสักนิดก็แล้วกัน เพราะตอนนี้แม่ไม่เห็นใครเหมาะสมกับเจ้าเท่ากับนางอีกแล้ว ท่านแม่โยดาลูกก็เห็นว่าน่ารักแต่ถ้าลูกไม่ได้รักนาง และนางก็ไม่ได้รักลูกแล้วแล้วก็โยดาน่ะ แม่คิดว่าคงมีใจให้เจ้าเหมือนกัน แต่เจ้านี่สิอย่ามัวหลงนางในฮาเลมจนลืมให้ความสนใจโยดา อ๋ออีกสองวันท่านชีคอัสลามจะมาเยี่ยมเราและคงพาโยดามาด้วย ท่านชีคอัสลามจะมาทำไมข้าไม่รู้ หรือว่า เดี๋ยวนี้ข้าไม่มีความจำเป็นจะต้องรู้อะไรก่อนใครแล้วชีคเรฮานไม่พอใจมากที่ชีคอัสลามจะมาในอีกสองวันข้างหน้าแต่เขาไม่เคยรับรู้หรือได้รับจดหมายแจ้งความจำนงจากใครเลยแบบนี้ทำอะไรกันเท่ากับไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาทางที่เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในแคว้นสารบัดเป็นธรรมเนียมที่แขกต่างเมืองที่จะมาเยือนจะต้องมีหนังสือแจ้งมาล่วงหน้า ไม่ใช่จะมาโดยพลการแบบนี้คราวก่อนท่านแม่ของเขาก็จัดแจงให้โยดามาที่นี่หนึ่งครั้งแล้วแต่เขาไม่ได้ใส่ใจเพราะโยดาเป็นบุตรสาวของชิคอัสลามแต่กระนั้นความไม่ใส่ใจครั้งก่อนคงทำให้ชิคอัสลามหยิ่งผยองคิดว่าตนเป็นคนสนิทคนสำคัญมากกว่าใครกระมังทำไมเจ้าจะต้องโกรธชิคอัสลามเป็นพ่อของโยดาทำไมจะมาหาเราไม่ได้จะมาไม่มีใครว่าแต่ต้องทำหนังสือมาเยือนให้เป็นกิจจลักษณะ แบบนี้ ถ้ามีใครคิดไม่ซื่อแฝงตัวเข้ามาเป็นโจรปล้นสารบัญแล้วก็ ท่านแม่เคยคิดถึงข้อนี้บ้างไหม เจ้ากล้าขึ้นเสียงกับแม่เลยหรือเรฮานชีคาออกจะตกใจไม่น้อยเมื่อเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนโกรธกรุ่นขนาดทำเสียงแข็งใส่นางความอยากได้โยดาเป็นลูกสะใภ้ทำให้นางตบปากรับคำชีคอัสลามไปโดยไม่แจ้งให้เรฮานทราบก่อนถ้าท่านแม่อยากให้ข้าเป็นชีคท่านแม่ต้องเคารพในการตัดสินใจของข้าทุกอย่างข้าไม่ได้เป็นแค่ลูกของท่านแม่เท่านั้นแต่ข้าเป็นผู้นำแคว้นสารบัดถ้ามีใครทำอะไรข้ามหัวข้าได้ แล้วต่อไป จะมีใครหน้าไหนเชื่อฟังข้าบ้างท่านอยากได้โยดาเป็นสะใภ้ แต่ท่านแม่ควรถามข้าว่ารักหรือชอบนางหรือเปล่าเรฮาน นี่เจ้ากล้าว่าแม่ขนาดนี้เลยหรือที่ข้าทำทุกอย่างก็เพื่อเจ้านะลูกไม่เคยคิดจะว่าท่านแม่ แต่ที่ท่านทำตั้งแต่ข้ากับเรยาตเกิดจนบัดนี้เวลาผ่านไปสามสิบกว่าปี ท่านคิดบ้างไหมว่าข้าและเรยาตรู้สึกยังไงที่น้องไม่กลับมาหาท่านไม่ใช่เพราะท่านหรอกหรอแล้วนี่ท่านจะบังคับใจข้ากับน้องไปถึงเมื่อไหร่ นาคมสะบัดหันไปตามแรงตบ ชีคาฮาริมาตกใจ ตบหน้าลูกไปอย่างนั้นเช่นเดียวกับชิคเรฮานที่ทั้งตกใจและเสียใจแม่ขอโทษเรฮานแม่อยากให้เจ้าเข้าใจแม่บ้างมือสั่นๆของคนเป็นแม่ ยกขึ้นลูบหน้าของลูกชายข้างที่ตบเบาๆน้ำตาของแม่เอ่อล้นอาการเหนื่อยหอบเริ่มเกิดขึ้นเพราะความคิดมากข้าไม่อาจถือโทษโกรธท่านแม่ได้ ข้าทำตัวไม่ดี ก็สมควรที่ท่านจะลงโทษข้า เรฮานเสียงสั่นเครือพร้อมกับร่างกายเริ่มอ่อนแรงชีคหนุ่มประคองร่างบางของมารดาเดินกลับเข้าไปที่ห้องของนางท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องโยดา ข้าจะพิจารณานางให้ ทำตามใจเจ้าเถอะ แม่รังแกลูกในไส้มานานพอแล้วฝากบอกเลยาดด้วย ว่าแม่อยากเจอเขามาก ชีคาพูดด้วยเสียงโหย ยามที่เธอคิดมากหรือมีเรื่องต้องทุกข์ใจจะรู้สึกว่าหายใจติดขัดและแน่นหน้าอกหมอจะสั่งห้ามไม่ให้คิดมากไม่งั้นถ้าอาการกำเริบอาจจะทำให้เกิดการช็อกได้ไม่ต้องห่วงน้องหรอกครับ ข้าเชื่อว่าเรยัตจะต้องกลับมาหาท่านร่างสูงสาวเท้าเร็วๆอุ้มร่างผอมบางเข้าไปในห้องนอนของมารดาตะโกนเรียกให้หมอเข้ามาดูแลอย่างเร่งรีบมือบางของแม่ทาบอยู่ที่ซี่แก้มแม่คงทุกข์ใจที่ตบหน้าเขาจนทำให้อาการกำเริบ แม่ขอโทษนะลูก เรฮานรีบส่ายหน้า ข้าไม่เคยโกรธท่าน ที่ข้าพูดไปเพราะความพลั้งเผลอข้าต่างหากที่ต้องขอโทษท่านแม่ด้วยนะขอรับ ให้อภัยข้าด้วยเถิด เรฮาน ต่อไปนี้เจ้าจะทำอะไร แม่คงบังคับฝืนใจเจ้าไม่ได้อีกแล้ว แม่บังคับเจ้ามานานเหลือเกินได้เวลาที่เจ้าจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเจ้าเองมีความสุขความสุขของข้า คือการได้เห็นท่านแม่มีความสุขขอให้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าขอบใจเจ้ามากนะ ลูกแม่ หมอหลวงมาตรวจอาการของชีคาในเวลาต่อมาเมื่อได้รับการรายงานอาการของมารดาจากหมอชีคหนุ่มก็นั่งดูแม่ซึ่งหลับลงจากฤทธิ์ของยาที่หมอฉีดเข้าไปร่างกายของแม่ตอนนี้อ่อนแอลงมากกว่าเดิมหมอบอกว่าหากได้รับการกระทบกระเทือนจิตใจมากกว่านี้บางทีหมออาจจะช่วยอะไรไม่ได้เขาคงจะต้องเรียกเรยะกลับมาแม่ต้องการเห็นหน้าลูกชายแฝดน้องมากกว่าสามสิบกว่าปีแล้วที่แม่ได้แต่มองภาพถ่ายของเรยาตที่มีมาให้ดูสม่ำเสมอและมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมนับครั้งได้แม่อยากคุยอยากถามไถ่มากกว่านี้ แต่เพราะเรยาตไม่มีเวลาหรือไม่อยากคุยก็เลยปัดไปเสียหลายครั้ง น้องชายของเขาเจ็บปวดที่ต้องถูกผู้เป็นแม่ทอดทิ้งตั้งแต่เกิด ความทรงจำเกี่ยวกับแม่ไม่มีเลย เขาไม่เคยเห็นหน้าแม่จริงๆสักครั้ง มีเพียงแค่รูปถ่ายที่พี่ชายฝาแฝดส่งมาให้ดู แม่ในรูปคือความทรงจำเดียวของเรยาต นี่เป็นสาเหตุสำคัญที่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อน้อง เขารู้ดีว่าการไม่ได้รับไออุ่นจากแม่จะรู้สึกอย่างไร เพราะเสียพ่อไปคนหนึ่งแล้ว เรยาตอาจจะเหมือนเสียทั้งพ่อและแม่ ความรักจากลุงฮารีมและป้าอาอีซา ไม่ว่าจะมากมายเพียงใด ก็คงไม่เท่าเทียมกับความต้องการในรักจากแม่ และตอนนี้คงถึงเวลาอันสมควร แคว้นสารบัดจะต้องมีชิกแฝดเป็นผู้นำ ร่างสูงลุกขึ้นขยับผ้าห่มให้ปิดอกแม่ ก่อนจะโน้มตัวลงไปตวัดผ้าปิดปาก จูบแก้มแม่แผ่วๆ อีกไม่นาน ผ้าผืนนี้จะไม่ได้อยู่บนใบหน้าของเขาอีกต่อไปแล้ว การปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากผ้าปิดหน้า กลายเป็นการล้อมกรอบทองให้น้องชาย อิสรภาพของเรยาตคงลดน้อยลง ถอยลงไปมาก เรฮานกระตุกยิ้มที่มุมปาก เมื่อนึกถึงน้องชาย หากจะต้องเลิกทำในสิ่งที่รักที่ชอบ ไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้ว่าเรยาตจะต้องทำหน้าโหดเหลือแค่สองนิ้ว เรฮานปล่อยให้ชิคานอนหลับพักผ่อน เขาเดินออกไปยังวังสีชมพู กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินในมือถูกเปิดออก มองเพชรสีชมพูงดงามในนั้น เขาหวังว่าอันยำจะชอบมันและให้อภัยเขา อันยำกำลังนั่งกอดเขาอยู่บนเตียง เธอกำลังครุ่นคิดหาทางออกให้กับตัวเอง และรอคอยว่าเมื่อไหร่อินนาจะมาช่วยเธอออกไปจากที่นี่ ผู้หญิงคนนั้นจะโกหกหรือเปล่า ถ้าใช่ เธอจะโกหกเพื่ออะไร ประตูห้องถูกเปิดออก พร้อมกับร่างสูง ในชุดโต๊บสีขาวก้าวเข้ามา แค่เห็นชุดสีขาว มีคลิปทองก็รู้ว่าเป็นใคร อันยำสะบัดหน้าหนี มองออกไปนอกกระจก ราวกับไม่คิดจะสนใจคนที่เข้ามา ถ้าหากกล่องกำมะหยี่มายื่นออกมาตรงหน้า เรียกความสนใจของเธอ ให้ถอดสายตาไปดูมัน ข้าให้เจ้า แลกกับสิ่งที่เจ้าเสียไป ทันทีที่เขาพูดจบ มือบางก็ตวัดปัดกล่องกำมะหยี่ กระเด็นหลุดออกไปจากมือหนาไปอยู่บนพื้น ฉันไม่ต้องการของของคุณ เรฮานฉุนกึก เขาก็ชากร่างบางเข้ามาหาตัว ดวงตาวาวโรจน์ราวกับมีเปลวเพลิง สุ่มสักสิบกอง จ้องมองอันยำ คล้ายจะทำให้เธอมอดไหม้อยู่แทบเท้า หญิงสาวกัดริมฝีปาก หวาดกลัวอารมณ์รุนแรงของเขา เจ้ากล้าเกินไปแล้ว อันยำ เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าโทษทัณฑ์ของความอวดดีคืออะไร ไม่มีอะไรที่ฉันต้องเสียแล้ว อยากฆ่าฉันนักก็เอาเลย แววแวด เรากับไม่เกรงกลัว ทั้งที่ความจริงต้องเรียกกำลังใจกลับคืนมาอย่างหนัก ฆ่าเจ้าน่ะหรือ ยังเร็วเกินไปอันยำ ถ้าข้าอยากฆ่าเจ้านัก ข้าจะทำให้เจ้าตายทั้งเป็นไม่ดีกว่าหรือ ไม่มีครั้งไหนที่เรฮารู้สึกเจ็บใจได้มากเท่านี้ เขาอุตส่าห์เลือกเครื่องเพชรราคาแพง หวังจะมาง้อเธอ อย่างที่ไม่เคยทำกับใครมาก่อน เพราะความรู้สึกดีๆ ที่ได้รับจากร่างนุ่ม แม้เธอจะไม่เต็มใจให้ก็ตาม ความสาวความสด ใช่ว่าเขาจะไม่เคยริมรอง แต่เธอมีบางอย่างที่มากกว่าใคร บางอย่างที่ดึงดูดใจของเรฮานได้อยู่หมัด คุณจะทำอะไร จะให้เธอทำหน้าที่ของเธอนะสิ ไม่ อืม อันยำ หลบเลี่ยงริมฝีปากที่ทาบลงมาเร็วปานจรวด แต่เธอก็หนีไม่พ้น ปากหนากระแทกเข้ามากับปากอิ่ม บดขยี้อย่างรุนแรง ไม่สนใจว่าหญิงสาวจะเจ็บปวดหรือไม่ มือหนากำแน่นที่ต้นแขนเรียวเล็ก ดึงรั้งเข้าเบียดความกลมกลึงของเรือนกายใหญ่ ปากหนา ดูดเรียวปากอิ่ม แต่กระนั้น กลีบปากหนา ดูดเรียวปากอิ่ม ตวัดลิ้นเลียลายฟันที่กัดแน่นเป็นกำแพงแข็งแกร่ง แต่กระนั้นหรือจะทำกั้นความต้องการของเรฮานได้ อยากเจ็บก็ไม่บอก ข้าจะจัดการให้ มือหนาบีบกระพุ้งแก้มนุ่ม จนเธอต้องอ้าปากออกด้วยความเจ็บ เรียวลิ้นพุ่งเข้าไปพัวพันลิ้นนุ่ม แรกรัดดูดดื่มกันอย่างกระหาย กวาดไหลไปทั่วอุ้งปาก ซึมซับความหวานที่ซ่อนเอาไว้ มืออีกข้างคว้าข้อมือเล็ก ที่กำลังระดมทุบตีเขาเต็มแรง กดร่างนุ่มลงบนกับที่นอน พลิกให้นอนตะแคง แล้วคว้าข้อมืออีกข้าง มารวมกัน เขาพันธนาการข้อมือของเธอทั้งสองข้างไพล่ไว้ข้างหลัง กักไม่ให้เธอดิ้นรนได้สะดวก แต่สาวไทยอย่างอันยามยังไม่สิ้นฤทธิ์ เธอใช้เท้าพยายามจะถีบร่างหนาของเรฮาน จึงทิ้งตัวลงทับเรียวขา ไม่ให้เธอสู้น้ำหนักของเขาได้ ร่างนุ่มสายไปมาใต้ร่างหนา ความนุ่มหยุ่น ความนุ่มหยุ่นของร่างกาย ที่ถูกบดเบียดกับร่างกายกำยำ เรียกให้กำลังใจของชีคหนุ่ม เพิ่มมากขึ้น เลือดในกาย แก่งร้อนชาไปทุกอนูขุมขน อารมณ์รักลุกโชน อย่างยากที่จะดับสนิท รสจูบของเขา เล่นเอาอัญญาหมุนคว้าง ความใคร่รุนแรงที่เขามอบให้เธอ กลับไม่ได้ทำให้เธอเสียใจเลยสักนิด น้ำตาไหลรินนั้น เกิดจากการหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เผลอไผลไปกับอารมณ์แปรปรวนมากกว่า ร่างงาม เสียดสีกับกายแกร่งของบุรุษ ทำให้เธอเริ่มเคลิบเคลิ้มกับสัมผัสที่ลี้ลับ ไออุ่นจากเขาโอบล้อม ให้เธอต้องโอนอ่อนผ่อนตาม ยอมง่ายๆจะได้ไม่เจ็บ ไม่มีทางฉันเกลียดคุณ เธอต่อว่าเขาและกัดริมฝีปากตัวเองจนเจ็บ อยากให้ประโยคสุดท้ายมันตรงกับใจเหลือเกิน แต่ร่างกายของเจ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นนี่เขากระชากเสื้อผ้าสีสดออกจากร่างงาม ดูนี่สิ มันอยากให้ข้าเข้าไปสัมผัสจะแย่ คำพูดเถื่อนๆของเขา ทำให้ร่างงามสะท้านน่าชังนักที่เขาพูดถูกทุกอย่าง เรฮานฉกเรียวปากเข้าสัมผัสร่างกายที่สวยงามอย่างย่ามใจ ชอบไหมล่ะบอกข้าสิว่าเจ้าชอบมัน ไม่ชอบ เธอยังคงทำปากแข็งปฏิเสธหน้าตาแดงเถือก งั้นหรือ เรฮาน ก้มลงไปอีกครั้ง ชอบหรือเปล่า คราวนี้อันยำไม่มีคำตอบเพราะมัวแต่เกรงร่างกายรับความซ่านจากมือหนาและปาก ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศกระทบเนินนางจนหญิงสาวขนลุกเกลียว แค่เห็นร่างกายแสนสวยลำคอหนาก็แห้งผากเป็นผุยผงเรฮานไม่รอช้าผลักต้นขาเรียวให้งอขึ้นจนต้นขาแทบจะสัมผัสกับร่างกายท่านชีค สวยจริง อันยำของข้า อันยำตะปบมือใหญ่เมื่อเขาทำท่าจะปล่อยมือจากต้นขา คิดจะทิ้งข้าเหรอ ไม่มีทางสละ พอแล้ว กว่าร่างนาจะสั่นเยือกจนปลดปล่อยทาราพิศวาสออกมาอันยำก็แทบขาดใจเสียแล้ว เพชรสีชมพูถูกทาบลงลำคอระหงเรฮานมองความงามที่ลงตัวนั้นอย่างพอใจ เขาจูบปากนุ่มแต่ถูกมือเล็กผลักหน้าไม่ให้เข้าใกล้ เจ้าทำกับข้าแบบนี้ไม่ได้ แค่จูบไม่ยอม แต่ถ้าทำอย่างเมื่อกี้ยอมใช่ไหมล่ะ เธอแหววใส่เขาพร้อมกับส่งสายตาเขียวๆนึกอยากจะฉีกเนื้อเขาออกมาแล้วทาเกลือเหลือเกิน แล้วอันยำก็ทั้งทุบตีต่อสู้แต่เรี่ยวแรงของเธอถดถอยลงมาก สิ่งที่ทำก็กลายเป็นแค่สะกิด ยิ่งเขาเริ่มบทลงโทษอันซาบซ่านอีกครั้ง เธอก็ยิ่งอ่อนระทวยลงอีกหน ในที่สุดมือบางก็ยกขึ้นโอบลำคอหนา ดึงให้ร่างอุ่นจนร้อนเข้ามาแนบชิด เรฮานจูบเธอจนทั่วร่างร่างบางตะแคงข้างโดยที่มีร่างสูงตะแคงซ้อนหลัง เวลาผ่านไปแค่ไหนไม่มีใครสนใจ จบจนสองร่างกระตุกสะท้านเมื่อเยือนดินแดนสุขาวดีพร้อมกัน นารีกระจ่างเดินเข้าไปหาซากีถึงบ้านแต่ภายในบ้านกลับไร้คนอยู่เธอตัดสินใจนั่งรอเขาอยู่ที่หน้าประตูรั้วจนเวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมงก็ไม่มีวี่แววว่าเจ้าของบ้านจะกลับมาระหว่างที่นั่งรอภาพความหวานชื่นของเธอกับทาดิน ลอยวนอยู่ในหัว เสียงทุ้มที่มักจะได้ยินข้างหูรอยยิ้มบางๆที่เห็นทุกลมหายใจเข้าออกแล้วอย่างใจตนเองว่าคิดดีแล้วหรอที่จะจากเขาไปเธอขาดเขาได้หรอ เรื่องลูกเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึงถ้าคิดจะเปิดใจกว้างมองว่าทาดินคงมีหลายเรื่องที่ต้องจัดการก่อนจะคิดถึงเรื่องลูกและเธอไม่ใช่คนที่เขาเลือกให้มาเป็นแม่ของลูกแต่เธอเป็นฝ่ายทอดกายให้เขาเชยชมจะหวังอะไรกับเรื่องลูก ถ้ารักเธอควรทำใจยอมรับความเป็นเขาให้ได้ ในเมื่อยังไม่อยากมีก็ไม่น่าจะมีไม่ดีกว่าหรือ เมื่อคิดได้ดังนั้นสาวน้อยก็เดินกลับไป ที่บ้านหลังน้อยของทาดินตัดสินใจจะรออยู่และคุยกับเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาอยากให้เธอไป เธอจะไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นไม่มีเงินก็ไปหาเอาดาบหน้าก็แล้วกัน